ช็อก เอ ศุภชัย หวิดสิ้นชื่อ ล้มหน้าฟาดเลือดอาบ นักปั้นและผู้จัดการดารามือทองเอ ศุภชัยเล่าย้อนนาทีหวิดสิ้นชื่อ หลังเกิดเหตุไม่คาดฝันล้มฟาดพื้น เลือดอาบหน้ากลางดึก ซึ่งเอ ศุภชัยเปิดเผยผ่านรายการสัมภาษณ์กับห้องข่าวบันเทิงช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม ว่า เล่านาทีล้มหน้าฟาดขอบเตียงกลางดึก กำลังเดินไปปิดไฟจะนอน อยากกระโดดลงเตียงแบบนางเอกละครแต่ดันพลาด เลือดอาบหน้า เอ็นขาอักเสบ ยังโชคดีไม่หนักมาก นาทีนั้นบอกกับตัวเองว่าจะตายไม่ได้ กำลังปั้นเด็กใหม่ ยังไม่ทันดังเลย หมอสั่งห้ามยืนบนส้นสูงนาน แต่ทำไม่ได้ เพราะตนสู้งาน คาดอีกสองเดือนคงจะหายปกติ